อยากขอพรให้เห็นผลลองใช้ 2 วิธีนี้ดูนะคะ วิธีแรกเลยคนส่วนใหญ่มักจะไปขอกันใช่ไหม แต่เราต้องตั้งใจที่จะไปให้ ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ธูปเทียนหรือปัจจัยที่เราหามาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ ที่ตั้งใจจะเอามาน้อมนำทำบุญเนี่ยมันเป็นการเปิดทางแล้วค่ะ ให้ใจเรามันเกิดความสุข ทั้งใจเราก็สุขนะคะ ทั้งร่างกายเราที่จะกำลังไปทำเรื่องราวดีๆเนี่ยการขอพรของคุณจะเห็นผลตั้งแต่ความตั้งใจแรกของคุณเลยนะคะ ดังนั้นความตั้งใจสำคัญมากๆ ความตั้งใจวงเล็บตั้งใจดีด้วยนะคะ สิ่งที่สองค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากขอพรให้เห็นผลนะ เวลาคุณมาแบบนี้นะคะ ในสถานที่นะคะที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าเทพเจ้าใดๆก็แล้วแต่นะคะ ครูมักจะใช้เทคนิคนี้ก็คือฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานค่ะนะรู้สึกว่าเราเป็นลูกเป็นหลานท่าน รู้สึกว่าท่านกำลังรักแล้วก็เมตตาเรานะไม่ใช่ว่าเอ้ยเรากับท่านอยู่ไกลกันมาก ท่านอาจจะได้ยินเสียงเราไหมอะไรแบบนี้ครูจะไม่ทำแบบนั้น แต่ครูจะขอพรด้วยการที่มาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลาน หากมีสิ่งใดดีๆก็ขอให้ท่านนำพามาให้กับเรา หากมีสิ่งใดไม่ดีก็ขอให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ แล้วเราเองก็มีความสุข ให้ทริคเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เวลาครูขอพรนะคะ ส่วนใหญ่เราจะน้อมนำผลบุญนะถวายพระองค์ท่านก่อนอาจจะนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งหรือสวดมนต์นะคะ แล้วจิตใจเราน้อมนำผลบุญที่เราเคยสร้างสมบารมีมา ไม่ว่าบุญใดก็แล้วแต่บุญจะเลี้ยงดูบิดามารดา อุดหนุนคนที่ทำมาหากินสุจริตหรือว่าคิดดีพลังงานดีๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะน้อมนำผลบุญถวายเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราอธิษฐานเราจะมองไปที่ตาท่านแบบจ้องตาเหมือนท่านกำลังมองเรา แล้วเราก็มีจิตที่มีพลังโฟกัสนะคะที่จะไปมองตรงองค์ท่านเหมือนกันนะคะ หวังว่าทริคที่ครูบอกไปจะทำให้คุณได้รับพรดีๆ ที่คุณปรารถนานะคะ หากสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งดีก็ขอให้คุณสมหวังทุกประการค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูซันไรส์สอนกฏระดับโลกค่ะ